มาแล้วจ้า ไอโมไอโมอย่าไปกวนพี่จี ไอโม ไอโมอย่าไปกวนซานต้า ไอโม โมอย่าไปกวนซานต้านะ นี่อย่างอยู่ข้างหลังวะ โอ้ยเหนียวกันพาซานต้าบุกกัน ซานต้าจีมาแล้วฮะ ซานต้าจีขอฉี่แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวจะไปแจกของขวัญนะฮะ โอ้ยคือพาซานต้าบุกเถอะล่ะ เอาเอาเอา มาทางนี้ดิออกมา ออกมา นี่ โอ้ยโอ้ยซานต้า ซานต้าเลอะเหมือนเลยสู ไปซานต้าจีเดินสิ ซานต้า ซานต้าจีเดิน ซานต้าจีขอกินหญ้าก่อนนะฮะ วันนี้ใครอยากได้ของขวัญใครอยากได้คำอวยพร อะไร ส่งมาได้เลยนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ ขอพรกับซานต้าจีได้นะให้ของขวัญฮะ มีอย่างขี้หลังวะ กว่าจะยอมใส่ได้ ไม่ยอมเดินนะทีนี้นะ ซานต้าจีเดินสิ มีอย่างอยู่ทั้งหลังนะจี โตแดงๆมีหนวดพร้อม ไอไปก่อนละ จีก็ยังงงๆอยู่ กินหญ้าแป๊บหนึ่งเด้อ จีขอกินหญ้าแป๊บหนึ่งเด้อ ซานต้าจีขอกินหญ้าแป๊บหนึ่งฮะ จี พาซานต้าออกไปได้แล้ว ขอกินหญ้าก่อนนะฮะ บุกน้ำลุยไฟไปไปไปออกไป ไปเร็ว ไปเร็ว มันจื้น มันจื้น ไปซานต้า ซานต้าจี ไปออกไป พาซานต้าจีออกไป ไป พาพี่ซานต้าออก
พี่ๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะ
ไปแล้วนะครับ ซานต้าจีมาส่งของขวัญแค่นี้นะ